สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลกันค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเอ่อต้องขอบอกกันก่อนเหมือนเดิมนะคะว่านี่เป็นการเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิง แล้วก็เป็นความรู้ทั่วไปเท่านั้นนะคะ ไม่ควรนำไปใช้ในเชิงวิชาการค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Hubble นี่แหละครับ คือต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อเอกภพไปเยอะมากจริง
งั้นเริ่มเลยนะคะ ทำไมล่ะคะ ทำไมเราต้องส่งกล้องขึ้นไปในอวกาศด้วย ทั้งๆที่บนพื้นโลกเราก็สร้างกล้องใหญ่ๆได้นี่นา
ๆ ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือกล้องบนโลกเนี่ย แม้จะใหญ่กว่าอัปเกรดง่ายกว่า เอ่อ แต่ติดปัญหาสำคัญก็คือ ชั้นบรรยากาศโลกนี่แหละครับ
อ๋อ ที่มันห่อหุ้มโลกเราอยู่
ใช่ครับ มันทั้งบิดเบือนแสงดาว ทำให้ภาพไม่คมชัดเท่าที่ควรนะครับ เหมือนที่เราเห็นดาวกระพริบกระพริบนั่นแหละ แล้วก็ยังกันแสงบางช่วงคลื่นด้วย
แสงแบบไหนคะ
ก็อย่างพวกแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่า ยู วี แล้วก็แสงอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ นะครับ มันถูกชั้นบรรยากาศกั้นไว้ไม่ให้ลงมาถึงพื้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าฮับเบิลเนี่ยที่โคจรอยู่สูงขึ้นไปตั้ง หกร้อย กิโลเมตรนี่ ก็เลยได้เปรียบ คือเห็นชัดกว่า แล้วก็รับแสงได้ครบกว่า ทั้ง ยู วี ทั้งแสงปกติ ทั้งอินฟราเรดใกล้ ๆ ด้วยสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ ชัดกว่ามาก แล้วก็เก็บข้อมูลได้ครบกว่า แต่ก็ไม่ได้สร้างมาแข่งกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับกล้องบนโลกกับในอวกาศนี่ ถือว่าทำงานเสริมกันมากกว่า เพื่อให้เราเข้าใจเอกภพได้ดีที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงตัว Hubble เอง ถูกส่งขึ้นไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กระจกหลัก สองจุดสี่ เมตร ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับกล้องบนโลก
ไม่ใหญ่เท่าครับ แต่ความสามารถนี่สุดยอด ตั้งชื่อตามเอ็ดวิน ฮับเบิลนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบว่าเอกภพขยายตัว
แต่พอส่งขึ้นไปก็ไม่ได้ราบรื่นเลยนี่คะ ได้ยินว่าเจอปัญหาใหญ่ทันที
ใช่เลยครับ เปิดตัวมานี่มีเรื่องเลย ภาพแรก ๆ ที่ส่งกลับมา มันเบลอไม่ชัดอย่างที่คาดไว้เลยครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ปัญหาคือกระจกหลักครับ มันมีความคลาดทรงกลมหรือ spherical aberration คือผิวกระจกมันโค้งผิดรูปไปนิดเดียวจริง ๆ แบบระดับไมโครเมตรเอง
นิดเดียวขนาดนั้นเลย
ครับ แต่มันส่งผลให้แสงที่เข้ามามันรวมจุดโฟกัสได้ไม่เป๊ะ ภาพก็เลยเบลอไปหมด เปรียบได้ง่ายก็เหมือนคนสายตาสั้นมากๆ แล้วลืมใส่แว่นนะครับ
โห ตอนนั้นคงใจเสียกันแย่เลยสิคะ แล้วแก้ยังไงคะอยู่กลางอวกาศแบบนั้น
อันนี้นับว่าโชคดีมากครับ ที่วิศวกรเขาออกแบบฮับเบิลมาเผื่อให้ซ่อมบำรุงกลางอวกาศได้
อ๋อ ซ่อมได้ด้วย
ครับ ก็เลยมีภารกิจซ่อมครั้งแรกปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสาม อันนี้สำคัญมาก ๆ เขาติดตั้งอุปกรณ์ชื่อ Costa เข้าไป
คอสตา
ครับทำหน้าที่เหมือนแว่นตานะครับ ไปแก้ความคลาดของกระจกหลัก แล้วก็เปลี่ยนกล้องถ่ายภาพตัวหลักเป็น ดับเบิลยู เอฟ พี ซี สอง ที่มีระบบแก้ไขแสงในตัวเลย
สุดยอดเลยค่ะ แต่การซ่อมกลางอวกาศนี่ นึกภาพแล้วมันต้องยากมากๆ แน่ ๆ เลย
ยากมากครับ นักบินอวกาศต้องใส่ชุดอวกาศเถอะเทอะถุงมือหนาๆ ลองนึกภาพเราใส่ถุงมือกันความร้อนหนาๆ แล้วพยายามปอกเปลือกไข่ต้มร้อนๆ ดูสิครับ
โห ละเอียดอ่อนสุด
ใช่ครับ ท้าทายมาก แต่พวกเขาก็ทำสำเร็จนะ หลังจากนั้นก็มีซ่อมใหญ่อีก สี่ ครั้ง ครั้งสุดท้ายปี สองพันเก้า นี่อัปเกรดใหญ่เลย
ๆ มีอะไรใหม่บ้างคะ
ติดตั้งกล้อง ดับเบิลยู เอฟ ซี ทรี ที่ดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็เครื่องมือชื่อ CASOS หรือ Cosmic Origin Spectrograph เอาไว้วิเคราะห์แสง แล้วก็ซ่อมอุปกรณ์สำคัญตัวอื่น ๆ ด้วยครับ
แล้วพอได้ใส่แว่นได้อัปเกรดแล้ว ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ เปลี่ยนแปลงความเข้าใจเราไปเยอะไหม
โอ้โห พลิกโฉมเลยครับ ผลงานเด่นๆนะครับ ก็อย่างเช่น วัดอัตราการขยายตัวของเอกภพได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยทำให้เรารู้อายุเอกภพคร่าวๆว่าประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด หมื่นล้านปี
อืม
แล้วที่สำคัญคือ พบว่าเอกภพไม่ได้แค่ขยายตัวเฉยๆ แต่กำลังขยายตัวเร็วขึ้น ด้วยความเร่ง อันนี้น่าประหลาดใจมาก
เร็วขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันชี้ไปถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืดที่เรายังไม่รู้จักดีนะครับ
โห เรื่องใหญ่นะคะนั่น
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ฮับเบิลยังให้หลักฐานเรื่องหลุมดำมวลยิ่งยวดใจกลางกาแล็กซี ส่วนใหญ่แล้วก็ถ่ายภาพอวกาศห้วงลึก พวก Hubble Deep Fields นะครับ
อ๋อ ที่เห็นกาแล็กซี่เล็กๆเล็กเยอะ
ใช่ครับ เห็นกาแล็กซีเกิดใหม่ยุคแรก ๆ เป็นพันๆเลยทำให้เรามองย้อนอดีตไปไกลมาก
นอกจากเรื่องไกลๆแล้วในระบบสุริยะเราล่ะคะ
ๆ ก็มีส่วนสำคัญครับ อย่างตอนดาวหางชูเมเกอร์เลวินายชนดาวพฤหัสปี เก้าสิบสี่ ฮับเบิลบันทึกภาพไว้ได้ หรือช่วยเจอดวงจันทร์ของดาวพลูโตเพิ่ม
ค่ะ
และก็เจอหลักฐานว่าอาจจะมีมหาสมุทรใต้น้ำแข็งของดวงจันทร์แกนิมีดของดาวพฤหัสด้วย ล่าสุดก็เพิ่งเจออีเรนเดล ดาวฤกษ์เดี่ยวที่ไกลที่สุดเท่าที่เคยเจอมาครับ
แล้วตอนนี้ฮับเบิลเป็นยังไงบ้างคะ ยังทำงานอยู่ไหม
ยังทำงานได้ดีเยี่ยมเลยครับ เพิ่งต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็คาดว่าจะทำงานได้ถึงช่วง สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ นู่นเลย
โอ้ ยังอยู่อีกนานเลย
ครับ แล้วเขาก็ติดตั้งอุปกรณ์ Soft Capture Mechanism ไว้แล้วด้วย เผื่ออนาคตตอนหมดอายุ จะได้ส่งยานไปควบคุมให้กลับสู่โลกอย่างปลอดภัยในมหาสมุทร
อ๋อ จัดการเรื่องขยะอวกาศด้วยดีจังค่ะ แล้วกล้องเจมส์เว็บที่ขึ้นไปใหม่ล่ะคะ มาแทนที่เลยหรือเปล่า
เอ่อ ไม่เชิงแทนที่ซะทีเดียวครับ James Webb หรือ เจ ดับเบิลยู เอส ที เนี่ย เขาเน้นทำงานช่วงอินฟราเรดเป็นหลัก เหมาะกับดูวัตถุที่เย็นกว่า ไกลกว่ามากๆ
ค่ะ
แต่ Hubble ยังเก่งเรื่องแสงที่ตามองเห็นกับ ยู วี ซึ่ง เจ ดับเบิลยู เอส ที ทำไม่ได้ ก็เลยเหมือนทำงานเสริมกันมากกว่าครับทำให้เราเห็นภาพรวมได้กว้างขึ้น
สรุปแล้วเรื่องราวของฮับเบิลนี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ จากที่เกือบจะล้มเหลวกลายมาเป็นเครื่องมือสำคัญที่เปลี่ยนความเข้าใจเราเกี่ยวกับจักรวาลไปเลย
ครับ แสดงถึงความพยายามของมนุษย์เราจริง ๆ
เอาล่ะค่ะ วันนี้เวลาของเราก็ใกล้หมดแล้วนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามฟังเรื่องราวของกล้องโทรทรรศน์ฮับเบิลกัน
ก่อนจะลากันไปมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าวันนั้นเราตัดสินใจไม่ส่งคนขึ้นไปซ่อมสายตาสั้นให้ฮับเบิลความเข้าใจที่เรามีต่อเอกภพวันนี้ หรือการค้นพบต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะต่างไปจากเดิมสักแค่ไหนกันนะ ลองไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ